สวัสดีครับ ทุกท่านครับอ่า ก่อนหน้านั้นเราพูดถึงประเภทเครื่องหมายการค้าแล้วแล้วก็กฎหมายคร่าวๆแล้วนะฮะ วันนี้เราจะมาลงรายละเอียดว่า เวลาที่เราอยากจะจดทะเบียนเครื่องหมายการค้า เราเอาเครื่องหมายการค้าของเราปั๊บไปยื่นจดได้เลยเหรอ มันไม่ใช่มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นจริงๆเราอยากมีข้อระมัดระวังกับเทคนิคหลายเรื่องผสมกัน เพราะฉะนั้นคือวันนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องข้อระมัดระวังมาก่อนนะครับอ่าข้อที่หนึ่งนะครับ เมื่อเวลาที่เราไปยื่นจด ทะเบียนเครื่องหมายการค้าแล้ว คุณก็คิดว่า คนได้สิทธิ์มาทั้งหมดแล้วถูกไหมครับ ถูกต้องครับคนได้สิทธิ์แล้วคนได้สิทธิ์อะไรครับคนได้สิทธิ์มาใช้เครื่องหมายการค้าตัวนี้แล้วเป็นสิทธิ์ของคุณแต่ไม่ได้หมายความว่าคุณได้ลิขสิทธิ์ของโลโก้ของคุณนะครับมีบางคนเขาจะงงที่ว่าที่ผมกำลังพูดอะไรอยู่ผมจะอธิบายให้ฟังนิดนึงสมมติว่าที่เมืองจีน คุณจะจดทะเบียนเครื่องหมายการค้า ถ้าคุณไม่ได้ดีไซน์ด้วยตัวเองคุณจะจ้างคนเขามาดีไซน์ให้คุณนะครับ อย่าลืมเรื่องหนึ่ง ต้องให้เขาเขียนหนังสือว่าเครื่องหมายการค้า เขาโอนลิขสิทธิ์ให้กับคุณไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่คุณไปจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าแล้วเราเรียกว่าคุณได้สิทธิ์ทั้งหมด ไม่นานนะครับคุณต้องไปจด ทั้งทะเบียนเครื่องหมายการค้าทั้งลิขสิทธิ์ของโลโก้ตัวนี้ด้วย ตรงนี้อย่าเพิ่งงงนะครับอันนี้คือเป็นสองเรื่อง ที่คุณจดทะเบียนเครื่องหมายการค้านี่คือแค่เป็นก้อนหนึ่งที่เป็นโลโก้หรือว่าตัวเลขหรือว่าคำอักษรอะไรต่างๆที่เราพูดไปแล้วแปดประเภทแต่ไม่ได้หมายความว่าถ้าเป็นอันที่ดีไซน์ออกมาคุณมีลิขสิทธิ์มันไม่ใช่นะ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสองเรื่องไม่ได้เป็นเรื่องเดียวกัน ถ้าให้ดีต้องไปจดลิขสิทธิ์ด้วยแต่ถ้าสมมติคนเป็นคนดีไซน์เองนะอันนี้ผมว่าไม่เป็นไรยังไงก็ได้เพราะว่าคุณเป็นเจ้าของของเรา อันนี้เป็นที่หนึ่ง ที่สองมีบางคนคิดว่าเอ๊ะเราจะไปจดทะเบียนเครื่องหมายการค้า เพราะว่าต้องใช้เวลาต้องใช้เวลา เก้าถึงสิบแปด เดือนใน เก้าถึงสิบแปด เดือนนี้เนี่ย จดได้หรือจดไม่ได้ เรายังไม่รู้เพราะว่าไม่มีที่ไหนการันตีที่ว่าเครื่องหมายการค้าของคุณรับจดแน่จดได้แน่นอนนะคือรับจดเนี่ยอันนั้นคือแค่เป็นขั้นตอนแรกจดได้แน่นอนไม่มีใครกล้าการันตีเพราะว่าอยู่ที่เจ้าหน้าที่ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณเป็นห่วงที่ว่าในระหว่างนี้ถ้าในในอนาคตเนี่ยมีโอกาสที่ไม่ผ่านหรือโดนปฏิเสธยังไง คุณยังสามารถไปจดลิขสิทธิ์ด้วย ก็มีคนถามแล้วเครื่องหมายการค้าไม่ผ่านเราไปจดลิขสิทธิ์ทำไมครับถ้าคนจดลิขสิทธิ์ความหมายก็คือในอนาคตถ้าสมมติคนจะ ใช้จริงๆคนยังมีโอกาสที่ไปโต้แย้งกับคนที่จดแล้วด้วยหรือไปพิสูจน์ของเขาได้ด้วยเพราะว่าคนเป็นลิขสิทธิ์เรื่องเครื่องหมายการค้าตรงนี้ผมว่าหลายๆท่านน่าจะไม่ทราบเพราะฉะนั้นคือตรงนี้ต้องระวังนะเครื่องหมายการค้าไม่ได้หมายความว่าเท่ากับลิขสิทธิ์อันนี้เป็นสองเรื่อง นะครับ ที่สอง คือก่อนที่ยื่น จดนะ เราต้องมีความลับบ้างมีคนก็ถามว่ามีความลับคือยังไงอ่ะผมจะบอกให้นะตอนนี้ โลโก้ เครื่องหมายการค้าของเราถ้ายังไม่ดังเรารู้สึกไม่เป็นไรเราอยากให้เขาดังใครมาเราก็เห็นเราก็ให้แต่อย่าลืมนะครั้งที่แล้วที่ผมพูดไปแล้ว มีบางคนตอนนี้ต้องเรียกว่าเป็นมืออาชีพเลยครับคือเขาจะตามเรื่องการแสดงดังๆหรือว่าเขาจะค้นหาในอินเทอร์เน็ตดูว่าเครื่องหมายการค้าหรือว่าสินค้าประเภทไหนในอนาคตมันค่อนข้างมีอนาคตมาก เขาจะทำอะไรเขาจะช่วยไปจอก่อนเลยครับ กลายเป็นว่า เขาได้ลิขสิทธิ์เครื่องหมาย การค้าตรงนี้มาถ้าคนจะใช้คนก็ต้องมีสอง choice ละหนึ่งซื้อจากเขาจำได้ไหมที่ผมเคยพูด ที่เมืองจีนซื้อเท่าไหร่ เริ่มต้นขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะ ถ้าที่ชื่อดังๆบางทีเป็นหลายสิบล้านเป็นพันล้าน ผมยกตัวอย่างให้ฟัง iPad ของบริษัท Apple ถูกไหมครับ แต่รู้ไหมว่า บริษัทที่เซินเจิ้นมีแห่งหนึ่งนะครับเขาจดคำว่า iPad ไปเรียบร้อยเพราะนั่นคือเวลาที่ Apple น่ะเขาจะเอา iPad มาจำหน่ายในประเทศจีนก็ถูกฟ้องร้องสุดท้ายนะ จ่ายไปหลายพันล้านบาทถึงได้ซื้อคำว่า iPad คืนกับบริษัท Apple ได้ไม่นั้นเนี่ยเขาไม่สามารถจำหน่าย iPad ในประเทศจีนได้เพราะฉะนั้นคือ เรื่องความลับตรงนี้เราต้องคิด นั้นก็ย้อนกลับมา ถ้าเราจะทำที่เมืองจีนผมก็อยากแนะนำว่าต้องรีบจดนะครับเพราะไม่นั้นเนี่ยเราอยากจะใช้โลโก้นี้เราก็พยายามไปพิมพ์เรื่องแพคเกจิ้งอะไรเรียบร้อยแล้วเราก็พยายามไปออกงานแฟร์แล้วก็ขายในอินเทอร์เน็ตต่างๆทุกที่ทุกจุดเลยครับแต่คนไม่ได้จด ถ้ามีคนจดไปแล้วในอนาคตผมกล้าการันตีว่าคนจะมีเสียความเสียหายหนักกว่า เพราะฉะนั้นต้องรีบจบในเวลานี้ถึงได้เป็นวิธีที่ถูกนะครับก่อนที่เราจะออกแบบนะครับควรจะตรวจสอบไปก่อนแต่ก็มีลูกค้าหรือว่ามีท่านผู้ชมหลายคนที่บอกว่าเอ๊ะมันไม่ใช่อ่ะคือเราออกแบบไปแล้วแพคเกจิ้งเราทำอะไรเรียบร้อยเรียบร้อยไปแล้ว ตรงนี้มันจะกลายเป็นว่าเป็นข้อผิดพลาด บางทีก็เป็นข้อผิดพลาดนะครับสาเหตุคืออะไรสาเหตุก็คือว่าที่เราจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าที่ไทยเรียบร้อยแล้วหรือว่าที่ต่างประเทศเรียบร้อยแล้วเราก็ไปพิมพ์ถมพิมพ์แพคเกจิ้งทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเราพร้อมที่จะจำหน่ายแล้ว แต่เวลานี้ คุณไปยื่นจดที่เมืองจีน อย่าลืมนะ แต่ละประเทศมันจะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นคือไม่มีใครกล้าการันตีดีว่า โลโก้ที่คนพิมพ์ไปแล้วเนี่ยในแพคเกจิ้งของคุณที่ ซึ่งที่จดทะเบียนเครื่องหมายการค้าเรียบร้อยแล้วต้องรับจดหรือว่าต้องจดได้ในประเทศจีน เพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่ง เราแนะนำว่า ก่อนที่จะ พิมพ์นะครับทำแพคเกจิ้งควรจะไปตรวจสอบที่เมืองจีนว่า จดได้ไหม อันนี้ที่หนึ่งไม่นั้นเนี่ยก็คือข้อที่สองนะครับ จดทะเบียนที่ เมืองจีนเรียบร้อยแล้วคุณไปทำแพคเกจิ้งสำหรับตลาดของเมืองจีนอย่างเดียวเลยอย่างนี้มันก็สามารถแยกกันได้ไม่นั้นเนี่ยก็มีหลายคนที่มาถามผมดีว่าเอ๊ะมันทำแล้วเราจะหาวิธีอะไรจริงๆแล้ววิธีเทคนิคเนี่ยมันจะมีหลายข้อ ฟังไปเรื่อยๆคนจะรู้แต่สุดท้ายเนี่ยก็ไม่สามารถสรุปว่า เราใช้เทคนิคทั้งหมดไปแล้ว คนจดได้มันก็ไม่ใช่นะเทคนิคคือช่วยเราได้ระดับหนึ่งแต่ไม่ได้หมายความว่าจดได้แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นคือควรจะตรวจสอบให้เรียบร้อยไปก่อน ต่อไปก็คือ ยื่นจดหลาย จำโพ ที่ตรงกับสินค้าของเราแล้วก็จำโพที่สินค้า ที่มันใกล้เคียงด้วย บางคนก็จะงงที่ว่าเฮ้ย ผมก็ไปจดอะไรสมมติว่าผมทำ ผลไม้อบแห้ง หรือว่าเป็นน้ำผลไม้ผมก็ไปจดจำโพตรงนั้นนี่ มีปัญหาอะไรไม่มีครับคุณไปจดตรงตาม หมวดหมู่ของคุณเรียบร้อย เป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วแต่บางคนก็บอกว่านั่นทำไมผมต้องไปจดอะไรที่มันใกล้เคียง อย่าลืมนะครับ เครื่องหมายการค้าเมื่อเวลาที่เราจดนะครับ คุ้มครองอะไรคุณได้สีอะไร ได้สีหนึ่งคือเครื่องหมายการค้าที่เป็นโลโก้ของคุณ สอง ก็คือเฉพาะในจำพวกหมวดหมู่ที่คุณจดเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย สมมติว่าคุณไปจด ผลไม้อบแห้งแล้วแต่คุณไม่ได้จด น้ำผลไม้ ถ้ามีคนเขาไปจดน้ำผลไม้ หรือว่าขนมอย่างอื่น หรือว่าสมมติว่าเป็น candy อย่างอื่นต่างๆซึ่งที่หมวดหมู่ไม่เดียวกันไม่ตรงกันกับที่คุณจดเขาก็ยังสายสามารถใช้เครื่องหมายการค้าของคุณได้เหมือนกันนะ อย่าลืมนะเขาใช้ได้เพราะฉะนั้นแนะนำว่าเวลาที่เราจดเนี่ยอย่าไปจดในหมวดหมู่เดียว ก็มีคนถามผมว่าอย่างนี้ ค่าใช้จ่ายก็จะเพิ่มขึ้นใช่ไหมถูกครับเพราะว่า เวลาคิดค่าใช้จ่ายเนี่ยเขาคิดตาม คนจดแต่ละหมวดหมู่ก็คือต้องเริ่มใหม่เริ่มใหม่ทุกครั้ง แต่ คำแนะนำก็คือว่ายังไงยังไง ก็คุ้มกว่าในอนาคตที่คุณต้องซื้อคืนกลับมา อย่าลืมนะผมย้ำหลายครั้งที่ว่า จด ของคุณ คุ้มกว่าที่คุณซื้อจากคนเขาเพราะว่าซื้อจากคนเขาเนี่ยต้องเรียกว่ามูลค่าอยู่ที่การตกลงมากกว่า เสร็จแล้วก็ยังมีอีกข้อหนึ่ง ที่สิ่งที่สำคัญลิขสิทธิ์เครื่องหมายการค้าลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์จำได้ไหมครั้งที่แล้วที่ผมพูดแล้ว เครื่องหมายการค้าไม่ได้หมายความว่าคุณได้ลิขสิทธิ์นะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่มั่นใจว่า โลโก้ตัวนี้คุณเป็นคนดีไซน์และออกแบบเองนะ ควรจะให้คนที่ดีไซน์ออกแบบมีหนังสือเป็นลายลักษณ์อักษรที่ชัดเจนว่าลิขสิทธิ์โลโก้ตัวนี้ เขา ขายให้คุณหรือว่าเขามอบให้คุณหรือว่าเขาโอนให้คุณเรียบร้อยแล้วตรงนี้จะเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ในสังคมของเรานะครับถ้าผมจำไม่ผิดประมาณสักสองสามปีที่แล้ว มันมีมักหน้า อันหนึ่ง ที่ขายดีที่เมืองจีนมากชื่อดังด้วย จำได้ไหมว่าเวลานั้นมีออกข่าวในหนังสือพิมพ์ไทยด้วยก็คือ มันมีฟ้องร้องกัน จนถึงว่ามีปากเสียงทะเลาะวิวาทกันด้วย เพราะว่าตอนแรกเนี่ย สองกลุ่มนั้นมันเป็นกลุ่มเดียวกันแต่สุดท้ายเนี่ย เริ่มขายดีแล้วก็กลายเป็นว่ามีการขัดแย้งกันว่าเครื่องหมายการค้าตัวนั้นมันของใครกันแน่ เราต้องป้องกันเรื่องพวกนี้ในเวลานี้ไม่ใช่ในอนาคตเพราะฉะนั้นคือเวลานี้เนี่ยเราต้องป้องกันให้เรียบร้อย เรื่องลิขสิทธิ์ก็คือลิขสิทธิ์ เรื่องทะเบียนเครื่องหมายการค้าก็คือทะเบียนเครื่องหมายการค้าผมแนะนำว่าคนต้องจดทั้งสองข้อเลย ทะเบียนเครื่องหมายการค้าแล้วก็ลิขสิทธิ์ ลิขสิทธิ์คนจดแล้วเนี่ยใช้เวลามันจะสั้นกว่าเครื่องหมายการค้าอีก เพื่อเผื่อว่าบางทีเรายังไม่มั่นใจว่าเครื่องหมายการค้าของเรามันได้ไหมแต่คนจดลิขสิทธิ์ไปก่อน คนก็สบายใจได้ระดับหนึ่งแล้วเพราะว่าถือว่าโลโก้ดีไซน์ตัวนี้ ของคนเรียบร้อย นะครับ โอเค ข้อที่หกข้อที่หกเนี่ยผมว่า ถ้าเป็นบริษัท เอส เอ็ม อี ส่วนใหญ่แล้วจะไม่มีใครสนใจเลย คืออะไรก็คือคอยเฝ้าระวัง คอยเฝ้าระวังอะไรครับ คอยเฝ้าระวังว่า จะมีคนไปจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าซึ่งที่คล้ายๆกับเราไหม ก็จะมีคนถามผมว่าเอ๊ะ เวลาที่เราจดเนี่ยเราก็ต้องยื่น เราก็ต้องถูกเขาคัดกรองมารับจดแล้วเสร็จแล้วเนี่ยสุดท้ายเนี่ยก็จะมีวินิจฉัยจากเจ้าหน้าที่ด้วย ถูกครับไม่ผิดครับคุณพูดถูกแล้วแต่อย่าลืมนะเมื่อเวลาที่คุณจดทะเบียนเครื่องหมายการค้า มันจะมีข้อหนึ่งก็คือว่าสุดท้ายเนี่ยคนที่ตัดสินใจ จะเป็นเจ้าหน้าที่ เมื่อเวลาที่เกี่ยวกับเรื่องคนละ เรื่องมันก็จะเยอะเพื่อเผื่อว่าเจ้าหน้าที่เขารู้สึกว่าที่คุณเขาจด กับของคุณมันไม่ใช่ว่าสินค้าตัวเดียวไม่ไม่ใช่ว่าโลโก้ตัวเดียวกันเพราะฉะนั้นคือเขารับจด เขาเจาะให้ก็เป็นไปได้ นั้นเวลานี้เราต้องคอยเฝ้าระวังคอยเฝ้าระวังก็คือว่า เขาจะมีประกาศสามเดือนนะครับ ก็คือเวลาที่รับจดแล้วเขาก็จะประกาศในอินเทอร์เน็ตว่าโอเคโลโก้นี้คำพูดนี้หรืออะไรต่างๆเนี่ย ในหมวดหมู่นี้เขาจะประกาศเพราะฉะนั้นคือควรจะตรวจสอบเช็คไปเรื่อยๆถ้ามีใกล้เคียงกัน หรือ มีตรงไหนที่มันซ้ำๆกับเราเราควรจะรีบบอกว่าคัดค้าน ถ้าเรามีคนคัดค้านเจ้าที่เขาก็จะไม่จดให้เลยครับตรงนี้ต้องเฝ้าระวังไม่งั้นนะครับถ้าเขาจดได้แล้ว มีบางคนเขาสามารถฟ้องกลับ มาเราได้ก็บอกเอ้เราจดได้แล้วทำไมเขาฟ้องกลับมาเราได้อย่าลืมนะถ้ามันถ้าเป็นโลโก้ที่คล้ายๆกันแล้วนะครับ ทุกคนที่หลังจากได้ทะเบียนเครื่องหมายการค้าแล้วคุณมีสิทธิ์ที่ไปฟ้องอีกโลโก้หนึ่งซึ่งที่ ใกล้เคียงหรือว่าคล้ายๆกันได้เพราะฉะนั้นคือตรงนี้ต้องเฝ้าระวังนะครับ อย่างยิ่งก็คือว่า ช่วงกฎหมายเนี่ยเราพูดถึงว่าถ้าสามปีคนไม่ได้ใช้ในเมืองจีนมันก็จะมีเรื่องแบบนี้ อันนี้ก็เข้าถึงที่ว่าเป็นข้อที่เจ็ดหลักฐานในการใช้เครื่องหมายการค้า กฎหมายของจริง ถ้าสามปีคนไม่ได้ใช้ ถ้ามีคนไปยื่น ถอดถอนเครื่องหมายการค้าของคุณสามารถ ถอดถอน เครื่องหมายการค้าของคนที่จดทะเบียนเรียบร้อยแล้วได้เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นคือข้อที่หนึ่งนะครับในข้อที่เจ็ดก็คือหลักฐานในการใช้เครื่องหมายการค้าข้อที่หนึ่งก็คือ ควรจะเก็บหลักฐานทั้งหมดหลักฐานคืออะไรหลักฐานก็คือคุณมีโปรโมทหรือจำหน่ายในประเทศจีนแม้แต่ว่าคุณมีการตัวแทนจำหน่ายหรือว่าส่งออกไปคนถ่ายรูปไว้หรือว่ามียิมไว้ไว้ถ้าสมมติถ่ายรูปไว้นะครับคุณจะถ่ายรูปไปเลยครับผมเคยมีเอางานแสดงที่ไหนในประเทศจีนหรือว่าผมขายใน แพลตฟอร์มอะไรต่างๆที่เมืองจีน แคปหน้าจอไว้ยิมไว้ไว้ถ่ายรูปไว้แล้วก็ต้องลงวันที่ชัดเจนด้วย เมื่อเวลามีคนไป ยื่นถอดถอนเครื่องหมายการค้าของคนนะครับคุณมีหลักฐานครบถ้วนเรียบร้อย จะไม่โดนเรื่องพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้ต้องระมัดระวังแต่ก็มีคนถามว่า นั้น ภายในสามปีอนาคต ผมเนี่ย ยังไม่พร้อมหรือยังไม่ได้วางแผนที่ว่าเราต้องไปจำหน่ายในเมืองจีนแต่คนบอกว่าต้องรีบจดไม่นั้นเนี่ยจะมีคนจดไปแล้ว เนี่ยอย่างนี้ผมลำบากใจแล้วผมลำบากใจที่ว่าเวลานี้ผมจดแล้วภายในสามปีข้างหน้าผมก็ไม่ได้ใช้ หรือผมยังไม่มีการวางแผนที่ใช้แต่คนบอกต้องรีบจดณเวลานี้ผมเสียเงินแล้วผมไม่ได้ใช้สุดท้ายก็ถูกเขายื่นถอดถอนนี่ นั่นยังไงดี จริงๆแล้วมีวิธีแก้ มีวิธีแก้อะไรครับหนึ่ง ภายในสามปีนี้ คุณสามารถ ไปจำหน่ายในเมืองจีนได้บ้างไหม ถ้าคุณบอกว่า say no เลยยังไงยังไงก็ไม่ได้เพราะว่ายังไงยังไงเราก็รู้สึกยังไม่พร้อมนั่นไม่เป็นไรครับก็จะมีอีกข้อหนึ่งก็คือเวลานี้คุณจดแล้ว ใกล้ถึงสามปีแล้ว คุณก็ไปยื่นจดอีกรอบหนึ่ง ยื่นจดรอบหนึ่งได้แล้วครับโอเคผมจะบอกว่านะได้แน่นอนเพราะว่าคุณเป็น เจ้าของก็คือเป็นเจ้าของในเครื่องหมายการค้าแล้วคุณสามารถไปยื่นจดได้อีกรอบหนึ่งนั่นบอกว่าต้องเสียเงินอีกรอบหนึ่งใช่ไหมใช่ครับได้ ใช่เลยครับคุณต้องเสียเงินอีกรอบหนึ่งแต่ดีกว่าที่ว่าเวลาถึงสามปีแล้วคุณไม่ได้ใช้ถ้ามีคนไปฟ้องแล้วคนถูกถอดถอนไปแล้ว กลายเป็นว่าเป็นปัญหาของคนนะ เพราะฉะนั้นคือแนะนำว่าถ้าคนในสามปียังไม่ได้ใช้ไม่เป็นไร รีบเลยครับถึงใกล้ถึงสามปีแล้วไปจดอีกรอบหนึ่ง ความหมายเดียวกันนะความหมายเดียวกันก็คือว่าถ้าคุณเห็นว่าเครื่องหมายการค้าเขาไม่ได้ใช้หรือว่าเขาใกล้เคียงซ้ำกับคุณนะเมื่อเวลาที่คุณไปยื่นฟ้องเขาหรือว่าถอดถอนเครื่องหมายการค้าเขาในเวลานั้น คุณต้องรีบยื่นจดพร้อมกัน จะป้องกันที่ว่าเวลาที่เขาถูกถอดถอนไปแล้วคนจดไม่ได้ อย่าพลาดโอกาสอย่าพลาดเวลาพวกนี้นะครับคือคุณต้องรีบยื่นเข้าไปเลย อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวเรื่องความระมัดระวังของเราในจดทะเบียนเครื่องหมายการค้า แต่ไม่เพียงแต่ว่าเท่านี้เราอยากมีเทคนิค หลายตัวอยู่ที่ว่าเราจะจดยังไงเราจะต้องทำยังไงถึงได้ให้เครื่องหมายการค้าของเราผ่านได้ง่ายแล้วเวลาที่เราจะไปยื่นจดที่เมืองจีนเราต้องมีขั้นตอนอะไร อย่าเพิ่งรีบเดี๋ยวคราวหน้าเราจะเล่าให้ฟังนะครับสวัสดีครับ